รู้จักค่ะ ดีนะคะคือแบบเราทำเสร็จแล้วเราก็เซ็นได้เลยเราไม่ต้องแบบไปปริ้นกระดาษแล้วก็มานั่งเซ็น
หรือลงนามเอกสารได้ผ่านทางระบบไม่ต้องเซ็นในเอกสารตัวจริงอะค่ะ
เห็นได้ชัดเลยตอนที่เรามีโควิดอ่ะคือเราต้องอยู่ที่บ้านทำงานจากที่บ้าน เครื่องมือที่จะทำให้เราทำงานได้เหมือนเดิม ก็คือพวกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ แล้วเราจะเซ็นกันยังไง อันนี้ก็คือปัญหาใหญ่ให้มันเซ็นได้จากที่บ้าน วันนี้เอกสารหลายอย่างเนี่ยก็ต้องเก็บไว้เป็นจำนวนมาก เก็บไว้สักพักปลวกก็กิน ก็เลยต้องไปหาที่เก็บไปจ่ายเงินเสียค่าที่ในการเก็บเอกสารพวกนี้ เราอยู่ในยุคดิจิตอลที่คนมี device ในมือ เราน่าจะใช้สิ่งที่มีอยู่เหล่านี้เนี่ยมันทำให้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้ ซึ่งรวมถึงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ Username Password Fingerprint อยากจะใช้ workflow ในการคลิก agree อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆมันในโลกของกฎหมายเนี่ยมันถือว่าเป็น e-signature ทั้งหมด มันจะเป็นลายมือชื่อที่เชื่อถือได้มันก็ต้องมีเงื่อนไข ซึ่งกฎหมายธุรกรรมเนี่ยก็เขียนไว้แล้วแหละว่าเงื่อนไขขั้นต่ำที่ควรจะมีเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่ Electronic Signature เนี่ยตอบองค์ประกอบได้ 2 ข้อคือ รู้ว่าเป็นลายเซ็นของใคร รู้ว่าเซ็นด้วยเจตนาอะไร แล้วก็มีวิธีการในการเซ็นที่มันมีความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยกฎหมายก็รองรับให้ใช้ได้หมด แต่ว่าด้วยความที่กฎหมายเนี่ยมันเขียนคำกว้างๆแบบที่บอกเนี่ยวันนี้ETDAก็เลยทำมาตรฐานขึ้นมา1ฉบับ เรายกตัวอย่างของลายเซ็นออกมาเป็นหลายประเภทเลย แล้วก็มีการจัดกลุ่มประเภทของมันนะคะ แล้วก็บอกว่าในการใช้งานลายเซ็นแต่ละประเภทเนี่ยสิ่งที่ควรทำเพื่อป้องกันการโต้แย้งว่าลายเซ็นเราไม่น่าเชื่อถือเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็หลักฐานที่ควรจะเก็บเบื้องต้นนะคะในการที่จะทำให้มันเป็นลายเซ็นที่น่าเชื่อถือต้องเก็บหลักฐานอะไรบ้าง อันนี้ก็คือสิ่งที่ETDAก็ทำเพื่อให้หน่วยงานเนี่ยลองเอาไปปรับใช้เลือกใช้ลายเซ็นที่มันจะเหมาะกับรูปแบบธุรกรรมออนไลน์ของตัวเองนะคะ จริงๆมันใช้ได้ก่อนโควิด กฎหมายนี่มีเรามานานกฎหมายรองรับมาตั้งแต่ 44 แล้วแหละ มีหลายหน่วยงานเขาเริ่มทำไปแล้ว ก่อนหน้าจะมีโควิดอีกนะคะ และบางหน่วยงานเนี่ยเพิ่งแบบพอมีปัญหาเนี่ยก็เลย ก็เปลี่ยนมานี่มีกฎหมายทำหลายหน่วยงานก็เคยมีการใช้มาแล้ว ก็เลยเปลี่ยน